สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีนะครับ เพจของเด็กผีสายอวยนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยถึงตลาดนะครับ เป็นไงบ้างเด็กผีวัน 2 วันที่ผ่านมากับ อะไรที่มันแบบโอ้โหโหมกระหน่ำมากสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกี่ยวกับตลาดซื้อขายที่มันล่าช้า อีกแล้วครับท่านกับ news ของกองหน้าที่ทุกคนอาจจะอยากได้นะ แต่ว่าไม่เป็น ผมไม่ได้เป็นหนึ่งในที่ดิวที่อยากได้กองหน้าค่าตัว100 ล้านขนาดนั้นนะครับ ก็ นูเยสครับเรียบร้อยนะครับผม here we go จากทาง โรมาโน่นะครับเรียบร้อยแล้ว here we go ไปแล้วครับ น่าจะเหลือแค่สัญญาบางส่วนกับนูเยสแล้วก็ รอถ่ายรูปนะครับ รอ เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรนะครับ ตรวจร่างกายอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับ news ของนูนเยส ส่วนนะครับ ความคืบหน้า ดีลหลักๆของสโมสรของเราก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะสำหรับดีลของแฟรงกี้เดยองนะครับผมก็ ความคืบหน้ารู้สึกว่าจะมีแค่เดยองได้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวหลังเกมที่เสมอกับโปแลนด์ถูกไหมว่าอะไรนะ คุณจะเปลี่ยน บรรยากาศจากหาดทรายสวยๆที่กาตาลันมาอยู่ในเมืองหนาวๆของแมนเชสเตอร์หรอ <laughs> เดยองก็ยิ้มหัวเราะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ผมยังตอบไม่ได้ครับ โอ้โห แฟนผีกูบอกเลยใจฟูครับ ฟูเลยแบบนี้คือ จากเดิมใช่ไหมที่ เขาปฏิเสธมาโดยตลอดว่าเขาไม่ย้ายทีม เขารัก บาร์เซโลนาเขาจะอยู่บาร์เซโลนาต่อ แต่ว่าเมื่อเดยองสัมภาษณ์แบบนี้ครับ มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวด้วยใจฟูมากๆนะครับ ว่าเฮ้ยหรือว่านะหรือว่าเดยอง ใจอ่อนแล้ว <laughs> หรือว่าเดยองใจอ่อนแล้วนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับผมถ้าเขาใจอ่อนแล้วก็ยอมมาอยู่ทีมเราได้ก็โอเคนะครับผม แล้วก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ชาวเน็ต โดยเฉพาะแฟนบอลชาวไทยนะผมว่ามันหนักหน่วงมากเกินไปสำหรับคำที่เขาพูดกันว่า นักเตะมีใจกับไม่มีใจ นะ นักเตะไม่มีใจไม่ต้องมาหรอกอย่างแฟรงกี้เดยองไม่มีใจไม่ต้องมาแมนยูหรอกนะครับ นักเตะมีใจถึงจะได้มา ถ้าพวกเราคิดแบบนั้นก็โอเคครับ นักเตะที่ไม่มีใจก็ไล่ออกให้หมด ถูกปะ ส่วนใครที่มีใจเตะให้กับแมนยูครับตอนนี้ผมถามจริง เราก็ต้องมองสโมสรของเราเป็นหลักด้วยว่าตอนนี้ ทีมของเราครับมันไม่ได้ใช่ทีมใหญ่ ในด้านของ ฟอร์มนะตอนนี้นะ มันไม่ได้เหมือนกับแต่ก่อนยุคของเซอร์ที่แบบว่าเฮ้ยเรามีข่าวกับนักเตะคนไหนเขาก็อยากมา ทีมของเราตอนนี้มันช่วงดิ่งลงมากๆตอนนี้มันคือ อยู่กลางเหวละ สำหรับผมนะ ในระยะเวลาเกือบจะ10 ปีนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้มันอยู่กลางเหว พร้อมที่จะพุ่งทะยานขึ้นมาและพร้อมที่จะตกลงไป ถ้าเราพูดว่าเฮ้ยเอานักเตะที่มีใจเข้ามาสินักเตะที่ไม่มีใจไม่ต้องเอา ผมบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงของสโมสรจะไม่มีเลยครับท่าน คุณจะเอาแค่นักเตะมีใจโอเคครับเฟสมีใจ แม็กทอมมีใจบรูโน่มีใจ โรนโดมีใจลัดฟอร์ดมีใจซานโชผมไม่แน่ใจว่าเขามีใจหรือเปล่า อาจจะมีใจแหละเขายอมมาย้ายยอมย้ายมาอยู่แมนยูแล้ว ลุคชอ แฮร์รี่แม็กไกวร์ วารานดาโลนักเตะที่อยู่ตอนนี้มีใจทั้งหมด ส่วนนักเตะที่ไม่มีใจส่วนนักเตะที่ไม่มีใจนะวงเล็บว่าไม่มีใจ ทุกคนครับ ผมว่าตอนนี้ไม่มีนักเตะคนไหนที่อยากจะมาเสี่ยง เอาชื่อเสียงที่สร้างมานะตอนนี้เอาวงเล็บคำว่านักเตะตัวท็อปนะวงเล็บนะว่านักเตะตัวท็อป ไม่มีคนไหนที่อยากเอาชื่อเสียงมาเสี่ยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแม้แต่คนเดียว ถูกปะเอาอย่างดิวกองหน้าคุณพลาดนูเยสแล้ว ถ้าคุณอยากจะได้ใครสักคนที่เข้ามาเป็นนักเตะมีใจ ผมนึกถึงไปถึง เลวานดอฟสกี้ นะเขาไม่มีใจครับเขาไม่มีใจให้กับแมนยูเขาอยากไปบาร์ซ่าเขาไปละ ถูกต้องนั่นนักเตะไม่มีใจ ถ้าคนที่มีใจอ่ะใครอ่ะ กานาโชไหมดันขึ้นมาไหมยอมเสี่ยงกับดาวรุ่งไหม นักเตะมีใจนะ กองกลางที่มีใจ ลูเบนเนเวสค่าตัวเท่ากับเดยองเลยแต่ว่าฝีเท้าทักษะอะไรบางอย่าง อาจจะไม่เข้ากับแผนการของเทนฮาก เอาไหมล่ะยอมเสี่ยงไหมหรือจะซื้อเดยองทีเดียวให้เข้าแผน กับเทนฮากเลย เปาตอริสมีใจอันนี้ผมเถียงสู้ตายเลย เขายอมสัมภาษณ์แล้วเขายอมลงทวิตแล้วว่าแม้แมนยูไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกเขาก็จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่บอร์ดแม่งไม่ยื่น นั่นคือปัญหา บอร์ดทำงานช้ามากนะครับผมไม่ยื่นดิวของเปาตอเรส ทิมเบอร์ครับ เทนฮากอยากได้ แต่นักเตะอยากลงสนามต่อเนื่องอยากไปลุยบอลโลก คุณก็ต้องวัดกัน ว่าเทนฮากจะกล่อมได้เปล่า นักเตะมีใจกับไม่มีใจ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับ ผู้จัดการอ่ะเขาจะกล่อมได้ไหม ถ้าเกิดเขากล่อมจนเดยองมาได้อ่ะผมว่า ตาสโมสรตอนนี้เราอย่าเพิ่งพูดดีกว่าว่า เรามันทีมใหญ่เราต้องเอาตัวนักเตะตัวท็อปๆหรืออะไรต่างๆนะ เอาแค่นักเตะที่ชั้นนำชื่อชั้นนำของโลกอ่ะมาทีมเราให้ได้นะตอนนี้ผมว่า เทนฮากก็สุดยอดหนึ่งคนเหมือนกันที่เขาสามารถดึงดูดเดยองได้ นะครับ นี่คือทั้งหมดของการบ่นวันนี้แล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเพจให้เราด้วยนะครับ ประเด็นหลักๆก็นักเตะมีใจไม่มีใจนั่นแหละนะครับ แล้วก็ข่าวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับนูเยสข่าวเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับเดยองนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูและยังไม่กด Subscribe ช่องก็ Subscribe ช่องให้ผมทีนะครับ สวัสดีครับ